ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ได้พากันมาเก็บพริกเก็บมะเขือนะคะ อันนี้ป้าดอน
ค่ะ สวัสดีค่ะ
บุญอาละวาด <laughs> วันนี้มีสี่ท่านนะเนี่ย ป้าการกับป้าน้อยน่ะนะ พากันเก็บ เก็บมาหมดแล้วข้างล่างนะคะ สวนพระอาจารย์ปลูกเองด้วย เอาไว้ทำบุญโดยเฉพาะ กะหล่ำออกไปหมดแล้วนะคะ กะหล่ำ ผักคะน้า เหลือมะเขือกับพริก ถั่วอยู่ข้างล่างนู่นนะ เดี๋ยว วันนี้ไม่ได้พาลงไปดูนะ ถั่วอยู่สวนมะเขือก่อน สวยงามมาก เดี๋ยวให้ดู นี่ทำคลิปก่อน เนี่ย สวยงามมาก อันนี้เก็บกี่รุ่นแล้วคะเนี่ย สามรุ่นนี้ สามรุ่นนี้ ในนี้รุ่นที่สามนะแม่ เคยกินไหม ตำตะไคร้กินกับมะเขือเนี่ย เขาเรียกมะเขืออะไรเนี่ย มะเขือเปราะขาวเนี่ย สวยงามมาก ดกมากเลยนะ พระอาจารย์ปลูกทีไรนะ สุดยอดเลย ถ้าพวกเราปลูกมีแต่ใบ แต่ของอาจารย์มีแต่ลูกมันเนี่ย ต้นหนึ่งนี่เป็นโลเลยนะ เนี่ยค่ะ ดกมาก ถ้าแม่ๆ สนใจสั่งได้นะคะ เบยส่งให้ ส่งด่วนนะ จะไม่เข้าห้องเย็นนะแม่ จะไปรษณีย์ด่วนให้นะ ส่งก่อนเที่ยง จะมาเก็บแต่เช้าได้ส่งให้ ว้า แต่ว่าถ้าส่งเหมือนเมื่อกี้ รอบเมื่อกี้ไม่ไหวนะ 2 วันถึง แต่มันก็ไม่เหี่ยวนะ เพราะว่าสวยมากเลยนี่ สดๆ ถ้าสนใจสั่งได้นะคะ ประมูลราคาให้หนูด้วยนะ นี่สวย นี่ สวยมาก ไหน ป้าดอนเก็บเป็นแถวๆ ดิ
ไม่รู้ ก็เอามั่วไปหมดเลย
สั่งเลย เหมือนเมื่อวานนะ กรอกน้ำมั่วแบบนี้ลงขวด เอาเป็นแถวไป นายสั่ง
ไม่ได้มากรอกเมื่อวานนี้น่ะ
ก็หนูบอกไงให้ทำเหมือนหนูน่ะ มันจะหลง จะเอาแถวนี้นะ หนูเอาแถวนั้นมา เอาเป็นคู่ๆ ไปแล้ว ไหนดูมะเขือหน่อยสิ เสียงโหดจัง เนี่ย สวยงามมาก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวถ่ายรูปกัน
ถ่ายรูปมะเขือ
ถ่ายรูปมะเขือ นี่ บอกว่าเอามือหนึ่งจับ เอามือหนึ่งดึง เดี๋ยวกิ่งมันหัก กว่าจะปลูกได้โตขนาดนี้ ดูคนเก็บมะเขือนะ แต่ละคนจะเก็บไม่คือกันนะ กลับไปแมลงก็คันแขนเนี่ย แขนเสื้อสั้นนะ คันนะมะเขือนี่ ถ้าถูกหน้านี่ก็จะคันมากเลย ดกมากเลยค่ะ
เนี่ยค่อยเอาเป็น นี่
เนี่ยจะเข้าแถวนี้เดี๋ยวหนูเข้าคู่นั้น
เออ
ดู ให้ดูมะเขือนะแม่ สวยงามมาก
ข่อยกำลังรีบ
<laughs> ไม่เห็นประการเลย
เป็นบักลี่เด้อ มาหาเด้อ
อันนี้ยังว่าต้นเตี้ย ปีนั้นพระอาจารย์ปลูกล็อกบนเนาะ โอ้ย ท่วมหัว รดไว้ รดน้ำไว้เรื่อยๆ นะ เดี๋ยวหนูจะมาเก็บขายให้ แม่ FC สนใจสั่งได้นะคะ ประมูลราคาให้ด้วย บวกค่าส่งค่ากล่องให้ด้วย
ทำบุญด้วยกัน
ทำบุญด้วยกัน แม่ FC เป็นคนซื้อกิน หนูเป็นคนส่ง เงินเข้าวัดนะคะ
ได้กินมะเขือได้บุญด้วย
จะเอาเงินเข้าวัด ได้ทั้งมะเขือได้ทั้งบุญนะคะ แม่ สาธุบุญด้วย แล้วก็สาธุบุญกับผ้าป่าคอสะพานในครั้งนี้ด้วยนะคะ แม่ FC ทั่วโลกนะคะ สาธุบุญด้วย อันนี้ก็จะเก็บไปทำบุญ อยู่วัดได้เยอะแล้วนะคะ ที่พวกพี่ๆ เขาเก็บไปเมื่อเช้าเข้าใจผิด หนูคิดว่าเขาเก็บไปบ้านเขา ก็เลยไม่ได้ลงมาเก็บช่วยเขา เกือบตาย เขาขึ้นไปกินข้าวบ่าย 2 แดดร้อนมาก หนูก็เลยบอกว่า โอ้
เข้าใจผิดคนละทาง
ทำไมเก็บเอาหมดสวนเลยบ่ หนูเข้าใจแบบนี้ไง ที่ไหนได้เขาบอกเก็บมาวัด โอ้ ทำไมไม่ชวนพวกหนูเรา
ถ้าเหลือจากงานก็ให้
ถ้าเหลือจากงานแล้วก็ให้แขก
มาเยี่ยม
ให้แขกที่มาเก็บ เออ ให้แขกที่มาร่วมทำบุญ อันดูนะ อันนี้คนละประเทศนะ อันนี้จะเป็นประเทศลาวนะ เขายืนเก็บ ประเทศไทยเขาจะนั่งเก็บ <laughs> แต่ละคนนี่นะไม่เหมือนกันนะ <laughs>
ถนัดใครถนัดมันเด้อ เอาไป
ข้างบนนี้จะเป็นปลูกผักหวานนะคะ เนาะ ไม่ได้ 8 นาทีหรอก หนูขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อ เดี๋ยวจะกินแรงแม่ๆ ค่ะแล้วเนี่ย เราทำคลิปนี่กินแรงเพื่อนๆ อันนี้สี่แถว สี่แถว แปดแถวนะคะ แปดแถวสั้นๆ สวยงามมาก มะเขือสวน ค่ะ หนูขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ อุ้ย หน้าดำจัง บาย